สบายดีสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนนะมาพ้อกันอีกแล้ว กับซ่องบ่าวต้นบ้านเฮาเนาะ สาวบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นซ่องของตัวเอง จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม หรือว่าให้กำลังใจในเด้อเนาะมาพ้อกันตอนนี้กับพวกทางสร้างเพิ่นยกเสาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะป้าไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไวคักไวแน่ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน ที่ติดตามรับชมและประขามโฆษณาเนาะ ตอนนี้ก็สบุญก็มา เอาซองใหม่มานั่นให้อีก ให้เบิ่งให้ทั้งพี่ทั้งน้องได้มาเบิ่งน้ำกัน โอ้เพิ่นตั้งเสาขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เพิ่นสิแกะฝาออกบ่บัดนี้ อ๋อโหเพิ่นสิเตะเสาแล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่บัดนี้ จังไดก็ ไว้อหลีเสาขึ้นนี่ก็ได้ บ่พอ20 นาทีแล้วบ่เลย โอ้โธ่ถือว่าสุดยอดสร้าง สุดยอดสุดเหงาอะไรเหรอ คักแน่ โอ้ทางเพิ่นกำลังสิเตะเสาว่าซั่น จังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่องใหม่ของสาวบุญเนาะ คือช่องใหม่แหละแต่ใส่ชื่อลูกชาย มันยังเกียนไม้เฮ็ดหยังบาดนี้
สิงัดตีนเสานี่แหละ
โอ้ หัวย่อขึ้นแล้วแล้วต้องเงินนั่นแหล้วเนาะ โอ้โอ้ โอ้เธอ เอาขึ้นแล้วพักผ่อนแล้วบ่สร้างบ่ ทันได้พักผ่อนบ่จัก อ้าวตใหญ่คักเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอิงตึงอยู่ โอ้ยพุ่นน่ะ โพดโพ โมมักแตง ว้าที่เธอเอาขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นมาสิพาพี่พาน้องเลาะรอบๆเบิ่งซะก่อน จังใดก็ดีใจนำทางน้องเมย์เพิ่นความฝันเป็นจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ทางไอ้รถก็สิเตะเสาแล้วบัดนี้ เตะเสาเจ็บแล้วเนาะเว้าก็ได้งัดก็ยังพอว่า โอ้ ทางอ้ายเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่ หากก็ถ่ายอยู่รอบๆนี่แหละ จังใดก็ ติดตามทางช่องใหม่ให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะช่องของสาวบุญนี่แหละ แต่ใส่ชื่อเป็นลูกชาย เพราะว่าลูกชายเฮามันบ่กล้าเฮาก็เฮ็ดเอง ถึงจังใดก็ ลูก เฮ็ดบ่ได้ก็แม่เฮ็ดเนาะหรือว่าจิตใจของแต่ละคนบ่คือกัน คือทางสาวบุญเพิ่นมักฝ่ายนี้
นี่บ่ นี่ดอกบ่ แค่เอาไก่ไป เส้น
<laughs>
เอาไก่แท้
บินมาไวแท้เนาะอันนี้ บ่ทันเลย
ไปพี่น้องเอ้ย มีอยู่5คนพ่อแม่พี่น้อง จังได้กะ มื้อนี้ โอ้ ย่อขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้น ทางสร้างเพิ่นก็กำลังนิ่งเสือกนิ่งเพียกเนาะสิเตะเสา พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสบายดีเด้อ
เมื่อยบ่ให้สมบัติเมื่อยอยู่บ่
หน่อยหนึ่ง
บ่เมื่อยหน่อยนึงเมื่อยดอกหน่อยนึงเนาะสบายดีเด้อพ่อตู้
จ้าสบายด
โดยี เท่าต้น
<coughs>
ต้น ดีใจแหละเนาะพ่อตู้ลูกหลานได้ซ้ำนี่เนาะ
เจ้าโอ้ยกลายว่า
แต่พ่อแม่ยังเฮ็ดให้บ่ได้เนาะ
โอ้บ่มีปัญญาแล้วพ่อแม่นี่บ่มีปัญญา
อีหล่ะสำบายดี อ้าว ดีใจบ่ ได้หามน้ำเพิ่นอยู่บ่เสาฮะ
<laughs>
<laughs> นะ ปู
บ่นึกว่าจะได้เห็นหลังใหญ่ปานนี้
เรียบร้อยเลยเอิงเติงและคักปานปีสังบะนี่ เฮ้ย
บ่นึกได้บ่นึกว่าจะได้เห็นหลังใหญ่ส่ำนี้ล่ะจังว่า
แม่นนะพี่ล่ะทั้งพี่บ่นึกบ่ฟันแล้วเนาะ
บ่นึกบ่ฝันจักดีจังว่า
อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดให้ทั้งน้องสองคนนี่แหละหลังจากแล้วแล้วก็จังสิให้เขามาอยู่
เออ โดย
บ่เป็นตาย้านดอก เพราะว่า
พ่อก็ว่า
อันนี้ก็คือหลังแรก ในหมู่บ้านสายบุญซอง
อ๋อ
ใส่หมู่บ้านสายบุญซอง ดีใจ ดีใจแห้งบ่หืม
โดย
ฟอดให้เบิ่งแหน่สาคันดีใจแห้งก็ได้
<laughs> สิหาเปรียบก็บ่ได้เรื่องดีใจนี่จักซ่างสิแนวเว้าจังว่า
<laughs> นะ แม่บุญก็ดีใจแม่บุญก็ได้ที่ชุมเจ้าได้
หาเชียงเปรียบเทียบบ่ได้ แต่ว่าพ่อแม่ยังว่าบ่มีปัญญาจังว่าแต่คันว่าห้องนึงก็จะบ่มีปัญญานะสิว่าก็เชิญว่าขนาดนี้
โดย
เออ
อันนี้ก็ถือว่าบุญของน้องเพิ่นทำมาแบบนี้เนาะก็ถือว่าบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่หั้นแหละ
มูลค่าเท่าใด นั่นแหละจังว่าสาธุบุญคุณ
โดย
คำนั้น
<sighs> บุญค้ำนำสู่ อยู่ซุ่มกินเย็นเนาะ
โดย
อีหละย่างนะพี่นะลูก พี่น้องเอ้ย หืม ยังลูก ดื้อเด้อเจ้านี่ก็สิจับไปขายเด้อคนน้อยดื้อนี่ จับไปขายรถแล้ว จังใดก็ มันทำความดีเด้ออีหล่ะเด้อ ติดตามแล้วว่าซองใหม่แม่บุญนี่หืม ติดตามแล้วแม่นบ่ ใช้ได้ยังกินมันนี่ไปเบิ่งเด้อแนวกินเฮ็ดหยังไว้ถ่าสร้างย่อเฮือนขึ้นเลย พี่ทางแม่ตู้ก็ได้ ใช่ คือบ่ตั้งไว้รถเห็นบ่ตากแดดบ่อาเมตู้ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย ใส่ลูก อ๋ออุ้ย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 
โอ้ย
ตั้งไว้โฮมแล้วอีหล่ะต้มปลาเพิ่นไว้แดดให้อยากเห็นว่ามันร้อนก็ได้ ต้มปูต้มปลาเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะ จะได้ดีใจบ่เห็นหลานดูสิ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจอีหลี
นางเมนางไม้พี่ลูก ดีใจแห้งเลยเนาะเพิ่นซอยซ้ำนี่
เพิ่นซอยซ้ำนี่แล้ว
โดย
คันแม่นว่าแม่เฒ่าก็บ่มีปัญญาแล้ว
ถ้าสมมติว่าเพิ่นตั้งเสาเทคานให้นี่เฮ็ดต่อได้บ่เจ้าวันนี้ล่ะฮะ
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> มีตู้ได้ซอยลานบ่ได้บ่ สมมติเพิ่นตั้งขึ้นให้ซ้ำนี่
บ่ได้แล้วบ่มี
บ่มีเลย
แนวช่วยแล้วมีแต่
อย่าเฮ็ดเอื้อย ตีก่อนเบิ่งดื้อแท้ลูกไผนี่
ตีนี่แล้วไอ้ใดบ่มีแนวช่วยเพิ่นช่วยชุมโอ้ยจะมันสาธุ
โดย
บุญคำทำสู้ทางเพิ่นก็ดีทางโตก็ดี ลูกเต้าสู้ได้ซำนี้โอ้ยมาตอนเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเพิ่นบ่ปา
โดย การเพิ่นเฮ็ดให้ซ้ำนี่ก็พากัน หาเฮ็ดเอาเองก็ยังบ่มีปัญญาเนาะเพื่อสิเฮือนสิแล้วเบิด2-3 แสนผู้ คันเพิ่นเฮ็ดต่อให้ก็ถือว่าได้อยู่
โดย
เพิ่นเฮ็ดให้ซ้ำนี่ก็คันเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ถือว่าบุญวาสนาเฮามีหลาย
โดย
อันนี้ก็มันเป็นเงินผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ที่ว่าเพิ่นให้หยุดหรือเพิ่นให้ต่อได้
โดย
มันก็เว้าให้บ่ได้ว่าโอ้เฮือนข่อยสิแล้วบ่มันก็บ่สามารถตอบได้ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆมันอยู่ที่ความดีความชอบของเฮาเฮาเฮ็ดดีก็ได้ดีอีหล่ะเด้อ เจ้าต้องมันทำความดีถึงเที่ยเฮาเฮ็ดได้ซ้ำนี่เฮาเฮ็ดโตบ่ดี เพิ่นก็ไปป้าเฮาได้
โดย
เฮาต้องเฮ็ดดี
โดย
บ่ให้ลืมว่าเฮาอันมาจากสิใดเฮาเคยผ่านจุดใดมาบ่ให้ลืมตัวเองเด้อลูกเด้อ บ่ให้ขี้องขี้คุยเห็นผู้หรือว่าเห็นคนอื่นที่ทุกข์กว่าเฮาก็ยังมีหลายถือว่าเจ้าซ้ำนี่เจ้าผ่านจุดนี้ขึ้นมาแล้ว เนาะ
แม่
เด้อเด้ออีหล่ะ
นั่นได้ลูกเอ้ย
ถือว่าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้ยยกมือสุดศอกแหละ
สุดศอก
โดย
หมดเท่านั้นตะโกบ่มีบ่นั่น
โดย
เว้าจังได
โดย
ดีใจความดีใจนำเพิ่น ช่วยลูกช่วยหลาน
โดย จังใดก็สู้ๆเด้ออีหล่ะเด้อคือแม่บุญเว้าแหละบ่ให้ลืมตัวเอง
แม่
เนาะ บ่ให้ลืมตัวเองผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซอยเฮามา
โอ้ย
ก็ถือว่าคือว่าได้ดีแล้วก็บ่ให้ลืมพ่อตู้แม่ตู้ เนาะเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเฮามาก็เพิ่นก็มีบุญคุณเพื่อว่าเจ้ามาอยู่พี่สองคนเจ้าได้แนวกินเจ้าก็แบ่งเมื่อให้เพิ่น เด้อ จังใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้เฮาก็สิสะก่อนเนาะ ทางอีหล่าก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อลูก โดย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ และ FC ทุกคนขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ
โดยสบายดีเด้อน้องเมย์เด้อน้องไม้น้องเมย์
โดยสบายดี
โดยทางน้องเมย์เพิ่นมา ว่าทางพุ่นก็มีคนถ่ายเพิ่นเนาะ บัดนี้แม่บุญก็สิขอตัวจบคลิปก่อน อย่าลืมติดตามช่องใหม่ค่อยได้จุมเจ้า
โดย
เจ้าต้องเบิ่งตัวเองนำแน่ว่าตัวเอง เป็นจังใดอยู่ในคลิปหันเด้อพยายามเข้าไปเบิ่งบ่แม่นสิไปเบิ่งแต่การ์ตูนได้เบิ่งตัวเองเบิ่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 งข่อยออกในคลิปก่อนข่อยเว้าแบบใดข่อยหน้าบูดบ่คือข่อยยิ้มแย้มเด้อเข้าไปเบิ่งตัวเองเด้อ จังซั่นจบเท่านี้แหละสำบายดีเด้อ
สบายด
โดยสบายีดี
โดย อำลาพาจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้พบกันในคลิปหน้าสำบายดี